ที่ลำปางเขาบอกว่ามาอีกแล้วนี่รถขนขยะ จากเชียงใหม่ เอามาทิ้งลำปาง โอ้โหทีนี้บังเอิญนะครับด่านตรวจค้นพบโอ้นี่มันรถขยะ เมื่อก่อนนี่หายไปทิ้งนะครับตอนนี้ก็เขาบอกว่าใช้โอกาสในช่วง ชุลมุนเรื่องโควิดนี่นะครับรถ10 ล้อรถพ่วงขนขยะมาทิ้งลำปางอีก รถบรรทุก10 ล้อขนขยะจากเชียงใหม่มาทิ้งในพื้นที่ลำปางอาศัยช่วงสถานการณ์โค วิดนี่19นี่แหละครับ ระบาดโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเผอิญเมื่อเช้ามืดของวันนี้นะครับที่ด่านตรวจห้างฉัตร โอ้ก็เป็นช่วงเวลามืดนะครับของวันที่ 20 เวลาประมาณตี 4เนาะเจ้าหน้าที่ตำรวจสารวัตรทหารที่อยู่ด่านตรวจโควิดนั่นแหละครับของอำเภอห้างฉัตรนี่ ได้พบรถบรรทุก10 ล้อวิ่งผ่านด่านตรวจพร้อมกับลากเหล็กที่ห้อยลงมาจากท้ายรถกรูดไปกับพื้นถนนเอ๊ะนี่มันก็ผิดสังเกตนะเนาะ ก็ได้มีรถบรรทุกอีกคันมาจอดด้านหลังซึ่งได้รู้ว่าเป็นรถที่ลากจูงกันมา แล้วก็สลิงที่ลากจูงมันขาด ความผิดมันก็หนีไม่ได้นะจากการตรวจสอบแล้วก็ได้ สอบถามคนขับ ก็คือนายกายพลปานเงินอายุไม่บอกเนาะ บ้านเลขที่ 41/4 อยู่ ตำบลหนองมะพรับอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยได้ให้การว่าได้บรรทุกขยะมาจากจังหวัดเชียงใหม่ จะมานำมาทิ้งในพื้นที่จังหวัดลำปางแต่ก็ไม่ได้บอกนะพิกัดว่าไปทิ้งตรงไหน บอกแต่เพียงสั้นๆว่าจะไปทิ้งในป่าโอ้โหป่าลำปางมันกว้างที่ไหนบ้างไม่รู้เนาะ ที่มีทางเข้าติดกับเชิงเขาทางเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารจึงได้ถ่ายรูปรถบรรทุก10 ล้อ และก็ทะเบียนรถพร้อมกับบัตรประชาชนของคนขับไว้แล้วก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเวรด้วยว่าเอ๊ะนี่เขาบอกว่า เพิ่งเคยเห็นนะ เรื่องของเรื่องก็คือเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านเนี่ยครับพูดกันง่ายๆก็พบแหละครับรถคันนี้เขาพ่วงเขาอะไรกันมาก็ไม่รู้ละครับ ทีนี้มันผิดสังเกตตรงที่ว่ามีคลุมผ้าคลุมอะไรแล้วก็มี น้ำมันไหลอะเนาะมันเป็นขยะชนิดเปียกละมั้งนะไหลเข้ามาก็ส่งกลิ่นเหม็นนี่ เจ้าหน้าที่ก็เลยถามดูเอาไปเอามาก็รู้ว่าเป็นขยะนะครับอันนี้เขาก็ไม่รู้ได้ยังไงเนาะ พอเป็นขยะแล้วก็ จะเอาไปทิ้งที่ลำปางแล้วไปทิ้งที่ไหน อันนี้นะครับอันนี้ มันต้องตรวจสอบให้ดีนะครับขยะนี่มันก็เป็นพิษนะเนาะมันก็เป็นอันตรายได้ทุกด้าน ก็ยังไม่รู้เลยนะครับการก็ไม่ได้จับกุมเนาะก็บอกว่าตรวจสอบพบแล้วก็ไม่รู้จะจับเขายังไงนะแต่เอาไปทิ้งที่ไหนนี่มันอันตรายตรงนี้ชาวบ้านก็เริ่มขยับแล้วครับ